คณะครู โรงเรียนราชนะครับแล้วก็ผู้ปกครองนะครับที่มาร่วม แสดงความยินดีกับลูกหลานของเรานะครับวันนี้ที่
น้ำ น้ำมันก็เบา
ถือว่าเป็นการนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับได้จบ ปีการศึกษานะครับจากโรงเรียนราชพัฒนาของเราไปนะครับ ฉะนั้นนะครับในวันนี้นะครับ
ประมาณนี้
ลูกๆที่ได้จบไปวันนี้นะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีนะครับ กับทุกคนนะครับ ที่ได้สำเร็จการศึกษาชั้นระดับชั้นประถมไปนะครับก็เหลือแต่ ชั้นมัธยมและลูกๆทุกวันนี้เขา บังคับเกณฑ์การศึกษาบังคับในภาคบังคับนี้ อยู่ชั้นไหน ถึงมไหนม.3 ม .3 นั่นก็เป็นการ
มสาม
ที่นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่ให้เรา
มสามกระทรวงการท่านลอย ให้แต่มสามนะก่อน
ต้องมีการศึกษาอย่างน้อยก็ต้องภาคบังคับคือชั้น
อย่าให้มครึ่ง
ม.3 นะครับดังนั้นเมื่อจบจากชั้นประถมศึกษาปีที่6ไปแล้วนะครับก็ขอให้ลูกๆนะครับทุกคนนะครับได้ตั้งใจนะครับ ได้ศึกษาต่อถึงระดับชั้นม.ต้นนะครับเขาเรียกว่าม.ต้นนะครับม.
ลูกตามเขามา
ต้นถึงระดับม.3 นะครับ
ลูกเขาจะแม่งร้อย
ก็ให้
ซื้อมาใหม่
สู้กันทุกคนนะครับคือหน้าที่ของเรานะครับยังเป็นเด็กอยู่หน้าที่คือการศึกษานะครับดังนั้นก็ศึกษาความรู้ไว้นะครับเพื่อ
พอ
อนาคตของเราทั้งต่อไปนะครับ การศึกษานั้นจะไม่มีการสิ้นสุดนะครับ
จอยกับมั่วเด็ก
จะศึกษา หลังจากจบม.3 ม.ต้นไปแล้วนะครับเราก็จะศึกษาได้ทางตามอัธยาศัยอีกครั้งหรือว่าศึกษาจากประสบการณ์ของชีวิตนะครับฉะนั้นก็ฝากลูกๆทุกคนนะครับในวันนี้นะครับก็ทำหน้าที่ให้ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับหน้าที่ของเราคือตอนนี้คือการศึกษานะครับก็
ก็ดีแล้ว
ศึกษาใฝ่หาความรู้ไว้เพื่ออนาคตของตัวเองนะครับส่วนพ่อแม่นั้นก็ไม่มีอะไรก็มีแต่จะสนับสนุนจะหนุนเท่านั้นนะครับ และเมื่อการศึกษาจบไปจนโรงเรียนระดับตรงนี้ไปแล้วนะครับ หาก มีโอกาสได้ศึกษาที่สูง ขึ้นไปแล้วก็มีหน้าที่การงานหรือว่าบางคนบางท่านอาจจะมีความฝันนะครับตั้งอุดมการณ์ไปแล้วว่าต้องจบและต้องได้ มา ทำหน้าที่อย่างบางคนก็จะเป็นครูนะครับเป็นแพทย์เป็นหมอนะครับหรือว่าเป็นตำรวจทหารแล้วแต่นะครับ ก็ให้จงระลึกไว้ว่า สถานศึกษาที่ ให้ความรู้ต้นเรามาและเป็นต้นแบบเรามาก็คือโรงเรียนรัฐพัฒนานะครับฉะนั้นเมื่อมีโอกาสนะครับได้รับการ บรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการนะครับ สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ไม่ควรลืมคือสถานศึกษาต้นของตัวเองนะครับมีโอกาสก็อยากให้กลับมา พัฒนาหรือนำความรู้ที่ตัวเองมีอยู่หรือได้มานะครับได้มา ถ่ายทอดหรือว่าเผยแผ่นะครับมีโอกาสก็อยากให้กลับมารับใช้ในพื้นที่ของตัวเองนะครับก็จะได้นำความรู้นั้นนะครับ มาแก่รุ่นน้องหรือว่ารุ่นลูกต่อไปนะครับฉะนั้นก็ฝากนะครับนักเรียนทุกคนลูกทุกคนนะครับที่จบจากสถานศึกษาแห่งนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้นักเรียนนะครับที่จบในการศึกษาแห่งนี้นะครับขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณโรงเรียนหรือว่า บริเวณใกล้เคียงนี้นะครับขอให้ คุ้มครองนะครับของนักเรียนทุกคนนะครับแล้วก็ให้มีการศึกษาที่สูงส่งแล้วก็ได้รับ ความประสบความสำเร็จทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ